สวัสดีครับ ผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL ครับ เดินทางมาฮอดแล้วครับผม เวทีติดตั้งเรียบร้อย เวทีเริ่มติดตั้งแล้วครับ ได้หม่องลงหม่องตั้งเรียบร้อยแล้ว มื้อแลงเด้อครับ พี่น้องมาพบพ้อกันอยู่นี่ครับผม มื้อแลงนี่สิมียายมิ่งครับ มาสร้างสรรค์บรรยากาศ สีสันบรรยากาศความม่วนซื่นครับ ให้กับพี่น้องได้ม่วนซื่นนำกันครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม หลากหลายศิลปิน มื้อแลงนี่ครับ พาพี่น้องมาม่วนกันครับ เวทีขึ้นแล้วครับ เริ่มตั้งแล้ว ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะ โอ้ ค่ำแล้วตัวนี้ ครับ เวทีลงเรียบร้อยครับ ติดตั้งแล้วครับ เป็นจั่งใดน้อ สิแล้วทันบ่น้อ คือค่ำแท้น้อ เพื่อสิหาหม่องลงได้บ่นี่ สงสัยเพื่อสิหาหม่องลงได้เลยนี่ บรรยากาศครับ หน่วยงานไหน อุดรธานี รถมาจากอุดร ตั้งเวทีครับผม ทีมงานเวทีครับ บรรยากาศ ทีมงานกำลังติดตั้งเวทีตอนนี้ครับ แดดพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนก็ฮ้อนครับ เพิ่นกำลังติดตั้งเวทีกัน โอ้ คุณยายจะไปไสน้อนี่น้อ ทันบ่น้อ แล้วทันแต่เว็นบ่น้อ แต่ว่าคุณภาพไปได้ล่ะครับ ส่ำนี่ว่าบ่มีปัญหาเด้ พนักงานเวทีเพิ่นจัดการคราวเดียว ปุ๊บปั๊บ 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 ผมท้าให้เลยว่าไม่เกิน 1 ชั่วโมงเวทีตรงนี้เสร็จครับ จากนั้นก็สิเป็นหน้าที่ไฟ หน้าที่ฉากต่างๆ ขึ้น เป็นทีมงานที่ได้คุณภาพมากครับ สำหรับทีมงานสาวน้อยปีนี้ครับ ทางด้านการติดตั้งเวที ทางด้านการติดตั้งอะไรอย่างต่างๆ แผนกติดตั้งเวที แผนกต่างๆ เนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
ครับผม
เมื่อยบ่
ว้าย เฮ็ดงานบ่ได้บ่เมื่อย
สู้ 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 สุดยอด ฮ่มดีแท้ว่ะ ระบบเสียงเข้าเลย เต็มๆ เลย สถานที่ติดตั้ง เอาเลยครับ เอาเลย บรรยากาศครับ ทางทีมงานกำลังลงเต็นท์ หาที่กางเต็นท์ พี่น้องที่มาบ่ได้ครับ มื้อแลงก็สามารถเข้ากลุ่มปิดครับผม 129 บาท บัญชีเดิม กติกาเดิมครับ มื้อแลงนี่ศิลปินรับเชิญ บ่ว่าสิเป็นทีมงานของลำเพลินโชว์ครับ ก็เดินทางมาครับ บ่ว่าจะเป็นน้องปอมแปม น้องฮักแพง น้องหลายๆ น้องครับ มื้อแลงนี่ครับ ของลำเพลินโชว์ครับ มาขึ้นเวทีนำกันครับ พี่น้องอย่าลืมครับ เอาเป็นกำลังใจกัน ฝากพี่น้องด้วยครับ มื้อแลงนี่มาเลยครับ มาเป็นกำลังใจกันครับผม มื้อแลงเปิดทำการแสดงกันอยู่ร้อยเอ็ดครับผม วันที่ 25 ปักหมุดเข้ามาได้เลยครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากบัตรออนไลน์นำครับ มื้อแลงนี่ศิลปินวง 1 วง 2 ครับ มาพี่น้อง มา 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 มาครับ เป็นกำลังใจนำกันครับ โอ้ ครับผม เอาม่วนนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามด้วยครับ